ตรงนี้คือ ตอนไปขยายพันธุ์นะครับ มันก็แกะ กิ่งใหม่นะสวยไหม ออกมาอยู่หนึ่งกิ่งสองกิ่งสามกิ่งสี่กิ่งได้สี่กิ่งใหม่ มันเก่าแล้วก็ต้นไปขยายพันธุ์ อันนี้ก็เริ่มตอน มันก็จะแตกแบบแบบใหม่นะครับ อันนี้คือ ใบเก่าปีที่แล้วนะครับเราเลือกเลย เลือกให้เขาแตกใหม่หรือแบบนี้เลยครับให้เป็นเป็นก้านๆแบบนี้เลย แบบนี้เลยครับหรือออกแบบนี้ไม่ให้เหลือเลยเขาก็แตกกิ่ง แตกยอดออกมานะครับอันนี้ก็เหลือออกไปเลย เห็นไหมออกมาปุ๊บเขาก็แตกยอดใหม่ ชมบรรยากาศแบบนี้นะครับ นี่สูงประมาณ เมตรครึ่ง ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็อายุก็ประมาณหนึ่งเดือนนะครับเนี่ย แตกขึ้นมาเนี่ยหนึ่งเดือน นะครับ สวยงามไหม วันนี้ทำมาชมบรรยากาศแบบนี้นะครับ มืดๆหน่อย เออแสงเข้าตรงนั้นเองพอได้อยู่ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอเพียงแค่นี้สวัสดีครับ